พระพรของพระเจ้าเปรียบประดุจสายน้ำที่ไหลริน ธารพระพรจะนำพระวจนะแห่งความหวังรินไหลสู่ดวงใจท่าน เพียงหมุนคลื่นมาที่ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ณ รายการธารพระพร แล้วท่านจะได้รับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพิธีหนึ่งในพระคัมภีร์ที่มีความสำคัญสำหรับผู้เชื่อพระเจ้าทุกคนก็คือพิธีบัพติศมา บัพติศมานี้เป็นพิธีที่ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาในสมัยพระเยซูเขาได้มาเทศนาสั่งสอนให้ประชาชนทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจรอรับพระผู้ช่วย แล้วประชาชนเหล่านั้นถามว่าแล้วเราจะเตรียมตัวกลับใจเป็นคนดีอย่างไร ยอห์นให้ทุกคนลงไปในน้ำเพื่อจุ่มตัวในน้ำแล้วกลับใจเป็นคนใหม่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาได้ชำระบาปของเขาหรือว่าเขาได้ตายแล้วเกิดใหม่แล้ว และพระเยซูก็สั่งให้สาวกของพระองค์ทำพิธีนี้ให้กับผู้ที่รับเชื่อในพระองค์เหมือนกัน ในพระธรรมมัทธิวบทที่28ข้อที่18ถึง19ได้เขียนไว้ดังนี้บอกว่าหลังจากพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์แล้วพระองค์ได้ตรัสแก่สาวกของพระองค์ว่าพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเราจงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นพระมหาบัญชาของพระเยซูให้สาวกของพระองค์ไปให้บัพติศมาให้กับคนที่รับเชื่อในพระองค์และในพระธรรมมาระโกบทที่16ข้อ15ถึง16ในที่นี้กล่าวไว้ว่าพระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนใครเชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอดแต่ใครไม่เชื่อจะต้องถูกลงโทษจากข้อพระคัมภีร์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพระเยซูประสงค์จะให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์รับบัพติศมาในสมัยของพระเยซูมีชายคนหนึ่งได้มาหาพระองค์ในเวลากลางคืนซึ่งบันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่3บอกว่าชายคนนี้ชื่อนิโคเดมัสและเมื่อเขามาหาพระเยซูเขาสนทนากับพระองค์พระองค์สอนเขาบอกว่าต้องบังเกิดใหม่เท่านั้นจึงจะเห็นแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า ชายคนนี้ได้ถามพระองค์ว่าคนแก่มีอายุมากแล้วจะเกิดใหม่ได้อย่างไร ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่5พระเยซูได้ตอบเขาบอกว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณคนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ แสดงว่าเราต้องเกิดใหม่ และการรับบัพติศมาก็คือการเกิดใหม่เมื่อเราเกิดใหม่แล้วเราก็จะเป็นคนใหม่ที่เหมาะสมสำหรับแผ่นดินสวรรค์การเกิดใหม่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเกิดใหม่ด้านเนื้อหนังแต่เกิดใหม่ด้านความคิด ด้านทัศนคติด้านความเชื่อซึ่งเป็นตัวตนภายในของเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเรารับเชื่อพระเจ้าและเราทำพิธีเพื่อยืนยันว่าเราเปลี่ยนตัวเองแล้ว ดังนั้นพิธีบัพติศมาจึงมีความสำคัญ และเป็นพิธีที่ พระเยซูต้องการให้ผู้ที่เชื่อพระองค์ทุกคนทำพิธีนี้ดังนั้นเมื่อใครสักคนหนึ่งโตมากเพียงพอและศึกษาเรื่องของพระเจ้า จนเข้าใจแล้วถ้าเขาประสงค์ที่จะติดตามพระเยซูเขาต้องทำพิธีนี้ พิธีนี้จึงมีความสำคัญมากแต่ว่าปัญหาใหญ่ในปัจจุบันนี้ก็คือ มีคนจำนวนหนึ่งตัดสินใจรับบัพติศมาไปแล้ว แต่ชีวิตของเขาไม่ได้เติบโตไม่ได้มีอะไรดีเลยเขาติดตามพระเจ้า แค่ระยะเวลาสั้นๆหลังจากนั้นก็ทิ้งพระองค์ไป อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นพิธีนี้จะทำให้คนบังเกิดใหม่ได้อย่างไร ทำอย่างไรพิธีนี้จึงจะมีความสำคัญสำหรับเราเพื่อให้เรามีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมในการบังเกิดใหม่นั้นพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ18เขียนไว้บอกว่า เราต้องบังเกิดใหม่จากพระวจนะที่เป็นความจริงของพระเจ้า แล้วก็ พระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อ23บอกว่าเราเกิดใหม่จาก พระวจนะที่เป็นอมตะ ความหมายก็คือเราต้องรู้ความจริงเข้าใจความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าแล้ว เปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนทัศนคติภายในแล้ว พิธีที่ทำภายนอกจึงจะมีความหมาย ในพระธรรมยอห์น บทที่16ข้อที่13ได้กล่าวไว้บอกว่า หน้าที่ของพระวิญญาณก็คือนำมนุษย์ไปสู่ความจริง และในพระธรรมยอห์นบทที่17ข้อ17ได้เขียนไว้บอกว่าพระวจนะคำของพระองค์เป็นความจริง เพราะฉะนั้นการที่เราจะเกิดใหม่จากพระวิญญาณก็หมายความว่าเราได้รับการเปลี่ยนแปลง ทัศนคติความเชื่อความนึกคิดที่เป็นตัวตนภายในใหม่ของเรา ผ่านพระวจนะคำโดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเข้ามาแทนที่เข้ามาทำงานในตัวเราแล้วทำให้เรามีความนึกคิดมีความเชื่อมีมุมมองใหม่แตกต่างไปจากเดิมแล้วอันนั้นถึงจะเรียกได้ว่าเราเกิดใหม่จากพระวจนะหรือเกิดใหม่จากพระวิญญาณตามพระคัมภีร์ตรงนี้ แล้วถ้าเราเกิดใหม่ตรงนี้จริงแล้วการรับบัพติศมาก็จะทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ บัพติศมาไม่เพียงแต่เป็นพิธีธรรมดาเท่านั้นแต่บัพติศมาเป็นการยืนยันให้ทุกคนเห็นว่าเรากลับใจแล้วเพราะว่าประเด็นเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างพระเจ้ากับซาตาน ซาตานพยายามที่จะให้ทุกคนที่ซาตานหาข้อบกพร่องได้นะฮะ ไม่มีโอกาสขึ้นสวรรค์ซาตานจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นฟ้องร้องพระเจ้า ดังนั้นการที่เราจะประกาศตัวว่าเราติดตามพระเจ้าเราจำเป็นต้องทำพิธีอะไรบางอย่างเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราตัดสินใจละทิ้งทางโลกติดตามพระเจ้าแล้วนะ ดังนั้นพิธีนี้จึงมีความสำคัญและเป็นพยานไม่เพียงแต่ให้มนุษย์เท่านั้นแต่ให้ชาวสวรรค์ได้รับทราบว่าเราติดตามพระเจ้าแล้วดังนั้นพิธีนี้จึงมีความสำคัญและเราจำเป็นต้องเอาใจใส่เพื่อให้เราทำพิธีแล้วเราเกิดใหม่ได้อย่างแท้จริง มีพระคัมภีร์ที่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงการเกิดใหม่อย่างแท้จริงเพิ่มมากขึ้นพระธรรมมัทธิวบทที่13ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่9ได้กล่าวถึงคำอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชบอกว่ามีชายคนหนึ่งหว่านพืชลงไป และเมล็ดพืชบางชนิดก็ ตกลงไปในดินที่เป็นหนทางนะฮะ นกก็มากินนะฮะเมล็ดบางชนิดก็ตกลงไปในดินที่มีพื้นหิน นะฮะ เมล็ดเหล่านั้นก็งอกขึ้นมาเป็นลำต้นเล็กๆแต่เมื่อแสงอาทิตย์ส่องมาเมื่อความร้อนมา พื้นดินแห้ง ต้นไม้เหล่านั้นก็ตายไป ส่วนบางชนิดก็ตกลงไปในดินที่มีหนามหรือมีวัชพืชคุม มันก็เติบโตมาไม่ตายแต่ไม่สามารถเกิดผลได้ ส่วนบางชนิดก็ตกลงไปในดินดีก็เกิดผล100เท่าบ้าน60เท่าบ้าน30เท่าบ้านคำอุปมานี้ มีความหมายว่าการสอนเรื่องราวของพระเจ้าให้ทุกคนเหมือนกับการหว่านเมล็ดเหล่านั้นและคนที่ฟานเปรียบเหมือนกับดินแต่ละประเภทเราจะสังเกตเห็นว่าผู้หว่านมีคนประเภทเดียวเท่านั้น เมล็ดก็มีชนิดเดียวเท่านั้นแต่ดินนั้นแบ่งเป็น4ประเภทหรือ4ชนิดเพราะฉะนั้นการที่เมล็ดหรือต้นพืชพวกนั้นจะเกิดมาเป็นอย่างไรนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้หว่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนิดของเมล็ดแต่ขึ้นอยู่กับชนิดของดินว่าดินเป็นดินประเภทไหนก็แสดงให้เห็นว่าการที่คนคนหนึ่งจะเชื่อในพระเจ้าและจะเข้มแข็งหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานความเป็นคนของคนคนนั้นว่าเป็นอย่างไรเราจะมาดูว่าคนแต่ละประเภทหมายถึง อะไรบ้างในพระธรรมมัทธิวบทที่13ข้อที่18กับ19ในที่นี้เขียนไว้บอกว่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงฟังอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชนั้นเมื่อใครได้ยินคำบอกเล่าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจมารร้ายก็มาฉวยเอาสิ่งที่หว่านในใจเขานั้นไปเสีย นั่นแหละได้แก่เมล็ดพืชซึ่งหว่านตกริมหนทางในที่นี้กล่าวไว้บอกว่าดินที่ตกที่หนทางได้แก่คนที่ ได้รับแล้วไม่เข้าใจซาตานเหมือนกับนกก็มาจิกกินหรือมาเอาไปเมล็ดก็เลยไม่มีโอกาสเกิดเราจะสังเกตเห็นว่าดินที่เป็นหนทางนะฮะมันเป็นดินที่ปิดสนิทเมล็ดที่ตกลงไปไม่สามารถเข้าไปข้างในได้มันจึงไม่มีโอกาสเกิด และในขณะที่มันอยู่บนผิวดินเนี่ยฮะ นกมาเห็นก็กินไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังเรื่องราวของพระเจ้าถ้าเราไม่เข้าใจเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ได้เข้าไปอยู่ในสมองหรือความนึกคิดของเรา เมล็ดที่เป็นคำสอนเหล่านั้นนะฮะก็ออกจากตัวเราไป นะฮะไม่มีโอกาสเกิดเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีใจปิดสนิท มีอคติต่อเรื่องราวของพระเจ้าไม่เปิดใจรับฟังเลยคนเหล่านั้นไม่มีโอกาสเกิดใหม่ไม่มีโอกาสรับเชื่อพระเจ้า ดินชนิดที่สองในข้อที่20ถึง21เขียนไว้บอกว่า เมล็ดพืชซึ่งหว่านตกในดินซึ่งมีพื้นหินนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะแล้วก็รับทันทีด้วยความยินดีแต่ไม่มีรากลึกในตัวจึงทนอยู่ชั่วคราว และเมื่อเกิดการยากลำบากหรือการข่มเหงต่างๆเพราะพระวจนะนั้นเขาก็เลิกเสียในทันทีทันใดในที่นี้บอกว่าเมล็ดที่ตกในดินที่เป็นพื้นหินได้แก่คนที่เข้าใจไม่ลึกเราจะสังเกตเห็นว่าดินที่มีพื้นหินนั้นผิวดินมีดินก็จริงแต่ข้างในลึกนั้นเป็นหินดังนั้นเมื่อเมล็ดพืชเกิดขึ้นมันจึงไม่มีรากลึก รากอยู่บนผิวดินเท่านั้น ดังนั้นผิวดินที่บางๆอยู่ตรงนั้นนะฮะถ้าแสงอาทิตย์ส่องมาก็สามารถแห้งแล้วทำให้เมล็ดพืชนั้นตายได้ นะฮะไม่อาจเหลือชีวิตอีกแล้วดังนั้นจึงเกิดมาเป็นต้นอ่อนจากนั้นก็ตายไปตรงนี้ได้แก่คนที่ได้ยินแล้วสนใจและรับเชื่อพระเจ้าเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ ละทิ้งความเชื่อไปเราจะสังเกตเห็นว่ามีคนจำนวนหนึ่งศึกษาเรื่องราวของพระเจ้า รับบัพติศมาเป็นระยะเวลาสั้นๆ เข้ามาอยู่ในโบสถ์เข้ามาอยู่ในคริสตจักรได้ไม่นาน พอเกิดปัญหาขึ้นมา ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมปัญหานี้จึงเกิดขึ้นทำไมเขาจึงสอนตรงนี้ทำไมจึงมีบัญญัติข้อนั้น เมื่อไม่กระจ่างก็เห็นว่าเป็นภาระเห็นว่าชีวิตที่ไปทางอื่นมันดีกว่าก็ละทิ้งทางของพระเจ้าไป คนเหล่านี้ที่ออกจากโบสถ์ไปก็เท่ากับหรือเหมือนกับ เมล็ดพืชที่เกิดมาเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆยังไม่มีโอกาสเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่เลยตายไปเรียบร้อยแล้ว ในข้อที่ 22 เขียนไว้บอกว่าเมล็ดซึ่งหว่านกลางหนามนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะ แต่ความกังวลของโลก และการล่อลวงของทรัพย์สมบัติรับพระวจนะนั้นเสียจึงไม่เกิดผล ในที่นี้บอกว่าเมล็ดพืชที่ตกลงในดินที่มีหนามหรือมีวัชพืชคุมได้แก่คนที่ยังกังวลเรื่องทรัพย์สินในโลกใบนี้และสิ่งเหล่านั้นรับพระวจนะหรือคุมพระวจนะไว้พระวจนะจึงไม่มีโอกาสเติบโต เราจะสังเกตเห็นว่าดินถึงแม้จะเป็นดินดีแต่ถ้ามีต้นไม้อื่นมีวัชพืชหรือมีต้นหนามอยู่ตรงนั้นแล้วเมล็ดตกลงไปเนี่ยเมล็ดก็มีโอกาสเกิดเหมือนกันเมล็ดใหม่นั้นนะฮะ แต่ต้นไม้ที่ใหญ่กว่าที่เป็นวัชพืชหรือหนามหรือต้นไม้ที่เราใช้ประโยชน์ไม่ได้นั้นนะฮะมันสูงกว่ามันใหญ่กว่ามันก็แย่งอาหารมันก็ปีบานแสงไม่ให้แสงกระทบกับต้นที่เกิดใหม่ต้นที่เกิดใหม่ซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้อื่น จึงไม่ตายแต่ไม่มีโอกาสเกิดผล ดังนั้นเวลาเราจะทำไร่ไถนา เราต้องตัดต้นไม้ใหญ่เราต้องกำจัดวัชพืช เพื่อให้พืชที่เราปลูกนั้นมีโอกาสเจริญเติบโตเต็มที่ถ้าเราไม่ตัดต้นไม้ใหญ่ก่อนต้นไม้ที่เราปลูกใหม่นั้นจะไม่มีโอกาสเกิดผลถ้าเป็นดอกไม้ก็จะไม่มีดอกมีแต่ลำต้นกับใบแค่นี้เท่านั้นแล้วถ้ามันอยู่ต่อไประยะหนึ่งครบกำหนดเวลามันอาจจะแก่ตายไปโดยสูญพันธุ์ไปเลย เพราะไม่มีเมล็ดที่เกิดจากต้นที่อยู่ใต้ต้นไม้อื่น เราจะสังเกตเห็นว่าวัชพืชตรงนี้นะฮะที่เป็นต้นหนามตรงนี้หมายถึงทรัพย์สินความร่ำรวยหรือ สิ่งอื่นๆที่เป็นเรื่องทางเนื้อหนังทางโลกเราจะสังเกตเห็นว่าวัชพืชหรือต้นหนามในพระคัมภีร์ตรงนี้มันมีชีวิตอยู่ได้เพราะดินเลี้ยงมัน ถ้าดินไม่เลี้ยง ดินก็จะเป็นดินดีให้เมล็ดพืชที่เราหว่านใหม่เจริญเติบโตได้แต่เพราะดินเลี้ยง วัชพืชพวกนั้นวัชพืชพวกนั้นจึงมีโอกาสคุมทำให้เมล็ดที่เราหว่านใหม่นั้นไม่มีโอกาสเจริญเติบโตในชีวิตจริงของคนก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเลี้ยงสิ่งอื่นเราเลี้ยงความร่ำรวยเลี้ยงชื่อเสียงเกียรติยศเลี้ยงวัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ที่มันเหนือกว่าความเชื่อในพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นก็เหมือนกับวัชพืชที่คุมคำสอนของพระเจ้าทำให้คำสอนของพระเจ้าไม่อาจเติบโตในชีวิตของเราได้ ดังนั้นคนประเภทนี้ได้แก่คนที่มาเชื่อในพระเจ้าและเป็นสมาชิกโบสถ์ไม่ออกจากโบสถ์หรอกแต่ไม่ได้เข้มแข็งวันไหนอยากเข้ามานมัสการก็มาวันไหนไม่มาก็ไปที่อื่นนะฮะเรื่องไหนที่ทำแล้วได้ประโยชน์ก็ทำเรื่องไหนที่ไม่ทำก็ไม่เอาใจใส่ประเภทนี้มันอาจจะไม่ได้ละจากโบสถ์ไปแต่ในขณะเดียวกัน ไม่ได้สนับสนุนงานของพระเจ้าชีวิตไม่ได้เติบโตในพระเจ้า ไม่ได้มีประโยชน์ต่อผู้อื่นอยู่เพื่อตัวเองคนเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีโอกาสเกิดมาได้เพื่อจะแพร่พันธุ์เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเลยอย่างนี้ ซึ่งถ้าพูดตามพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้บอกว่าต้นไม้ไหนไม่มีผลจะถูกตัดทิ้ง และพระเจ้าจะเก็บเกี่ยวเมล็ดเพื่อไปไว้ในยุ้งฉางของพระองค์ คนที่ไม่มีโอกาสเกิดผลก็เท่ากับไม่มีโอกาสเก็บเกี่ยวไปไว้ในแผ่นดินสวรรค์เลย นั่นส่วน ข้อที่23เขียนไว้บอกว่า ส่วนเมล็ดซึ่งหว่านตกในดินดีนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและเข้าใจ คนนั้นก็เกิดผล100เท่าบ้าง60เท่าบ้าง30เท่าบ้าง ในนี้อธิบายไว้บอกว่า ดินดีได้แก่คนที่ได้ยินพระวจนะแล้วเข้าใจ ก็แสดงให้เห็นว่าการเข้าใจพระวจนะนั้นมีความสำคัญมากต่อการเกิดใหม่ด้านความเชื่อ ถ้าไม่เข้าใจพระวจนะ จะทานเป็นเพียงแค่พิธีเผียวเผินมันไม่มีความหมายอะไรนะในที่นี้กล่าวไว้ชัดเจนว่าคนที่ เข้าใจพระวจนะเปรียบเหมือนกับดินดีที่มีทุกอย่างพร้อม และเมื่อพระวจนะเข้าไปก็เหมือนกับเมล็ดที่เข้าไปแล้วเกิดขึ้นได้ นะฮะมีทุกอย่างพร้อมที่จะทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้และเกิดผล มากมาย ผลของมันอาจจะไม่เท่ากันแต่เกิดผลทั้งหมด ผล100เท่าก็น่าจะหมายถึงคนที่รับเชื่อพระเจ้าแล้วเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้าพร้อมที่จะอุทิศทั้งชีวิต เพื่อพระเจ้าเพื่อการงานของพระองค์เช่นคนที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเดินทางไปมิชชันนารีโดยไม่ได้รับเงินไม่ได้รับอะไรเลยเพื่องานของพระเจ้าเพื่อให้คนอื่นในแดนไกลได้รับเชื่อพระเจ้าประเภทนี้น่าจะเรียกได้ว่าเกิดผล100เท่า เกิดผล60เท่าก็น่าจะหมายถึงคนที่ อาสารับใช้พระเจ้าเป็นอาจารย์เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ยังรับเงินเดือนยังมีบางอย่างที่ทำเพื่อตัวเองอยู่ นะฮะ ก็เกิดผลส่วนหนึ่งนะฮะเกิดผล30เท่าก็น่าจะหมายถึงสมาชิกทั่วไปที่ยังทำมาหากินทำธุรกิจของตัวเองเป็นหลักแต่สนับสนุนงานของพระเจ้าถวายเงินอย่างซื่อสัตย์สุจริตมีกิจกรรมในโบสถ์ในคริสตจักรก็สนับสนุนนะ ในพระธรรม ลูกาบทที่8ข้อที่15ลูกาได้บันทึกถึงคำอุปมาเรื่องดิน4ชนิด และข้อ15ได้อธิบายถึงดินดี ไว้ในที่นี้บอกว่า เมล็ดที่ตกในดินดีหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะแล้วจดจำไว้ด้วยใจซื่อสัตย์ดีงามจึงเกิดผลโดยความ ทรหดอดทน บางฉบับใช้คำว่าเกิดผลโดยความเพียร แสดงว่าการที่จะเกิดผล จากพระวจนะหรือคำสอนที่หว่านลงไปนี่ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความเพียรพยายาม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจเรื่องราวของพระเจ้าง่ายๆเพียงชั่วข้ามคืนต้องใช้เวลาศึกษาต้องเอาใจใส่ต้องบำรุงเลี้ยงต้องมีความอดทนต้องมีความเพียรพยายามลักษณะนี้ดังนั้นคนที่เชื่อพระเจ้า แล้วไม่ได้เอาใจใส่สิ่งเหล่านั้น ทำเพียงแค่พิธีบัพติศมาเฉยๆคนเหล่านั้นไม่อาจถือได้ว่าเป็นคนเกิดใหม่อย่างแท้จริงและถ้าใช้วิธีนั้นทำให้คนเกิดใหม่ มากที่สุดก็เป็นเพียงแค่เหมือนกับดินชนิดที่สองก็คือดินพื้นหิน ที่เกิดแล้วสุดท้ายก็ตาย เพราะว่าไม่มีราก ที่ลึกได้เพียงพออย่างนี้ จากคำอุปมาเรื่องผู้หว่านพืช เปรียบเทียบกับเรื่องการเกิดใหม่หรือการรับบัพติศมาชี้ให้เราเห็นว่าถ้าเราประสงค์ที่จะเกิดใหม่ในพระเจ้าเราจำเป็นต้องเกิดใหม่ในจิตใจถึงจะเกิดผลกับเราอย่างแท้จริงเรามาดูตัวอย่างที่สำคัญ ในพระธรรม มัทธิวบทที่3ข้อ13ถึง17ซึ่งได้กล่าวไว้ถึงตัวอย่างการรับบัพติศมาของพระเยซู มัทธิวบทที่3ข้อ13ถึง17ได้กล่าวไว้บอกว่า แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน เพื่อทรงรับบัพติศมาจากท่าน แต่ยอห์นทูลห้ามพระองค์ว่า ข้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ควรหรือที่พระองค์จะ เสด็จมาหาข้าพระองค์ แต่พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่าบัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่พวกเราจะทำความชอบธรรมให้ครบถ้วนทุกประการ แล้วยอห์นก็ยอม เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้วก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และในทันใดนั้นฟ้าก็เปิดออกและพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตอยู่บนพระองค์ และนี่ในมีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก ในที่นี้ได้กล่าวไว้บอกว่า พระเยซูได้ไปหายอห์น ที่กำลังเทศนาอยู่ที่แม่น้ำจอร์แดน เพื่อขอรับบัพติศมา แล้ว ยอห์นก็บอกว่าไม่จำเป็นละ เพราะพระเยซูเป็นพระเจ้าพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมแล้วดีแล้วไม่จำเป็นต้องรับบัพติศมาเพื่อชำระบาปหรือกลับใจใหม่ แต่ยอห์นบอกว่าบัดนี้สมควรที่เราจะทำความดีให้ครบทุกประการ ถ้าอย่างนั้นอะไรเป็นเหตุผลให้พระเยซูรับบัพติศมา ความจริงการรับบัพติศมาโดยทั่วไปเราหมายถึงคนที่กลับใจจากความผิดความบาปกลับใจจากการไม่ได้ เป็นมิตรกับพระเจ้าและต้องการประพฤติตัวดีต้องการคืนดีกับพระเจ้าคนนั้นจึงรับบัพติศมาเพื่อพิสูจน์การกลับใจของเขาแต่สำหรับพระเยซูเองดีแล้ว ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแล้วภักดีต่อพระองค์แล้วทำไมต้องรับบัพติศมา พระเยซูบอกว่าสมควรจะทำให้ครบถ้วน เราจะสังเกตเห็นว่าก่อนที่พระเยซูจะรับบัพติศมา พระเยซูมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปก็คือทำมาหากิน ทำการทำงานเพื่อเงินเพื่อธุรกิจเพื่ออะไรก็แล้วแต่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเป็นหลัก ก่อนที่พระเยซูจะรับบัพติศมาพระเยซูไม่ได้ทำภารกิจของพระเจ้าโดยตรง ด้วยการเดินทางไปเทศนาไม่ได้ประกาศตัวเป็นพระเจ้าไม่ได้เยียวยารักษาใครโดยตรงแต่หลังจากที่พระเยซูรับบัพติศมาแล้วพระเยซูได้เปลี่ยนทิศทางของการดำเนินชีวิตจากการอยู่เพื่อทำหากินเลี้ยงปากท้องไปเป็นการมีชีวิตอยู่เพื่อทำภารกิจของพระเจ้าประกาศแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ หลังรับบัพติศมาพระเยซูใช้เวลา40วัน ในการอธิษฐานต่อพระบิดาในถิ่นทุรกันดาร และต่อสู้กับมารร้าย เมื่อพระเยซูมีจิตใจเข้มแข็งมากเพียงพอแล้วพระองค์จึงเดินทางมาประกาศเทศนา มาช่วยงาน นะฮะ มารักษาคนเจ็บคนป่วย ในเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ถ้าเรา รับบัพติศมาแล้วเราเปลี่ยนใหม่ชีวิตเราจะดีขึ้นได้ แต่หลายๆครั้งเรารับบัพติศมาแล้วเราไม่ได้เกิดใหม่อย่างแท้จริงเพราะว่าเราทำพิธีเฉยๆแต่เราไม่ได้ เปลี่ยนวิถีชีวิตของเราอย่างแท้จริง ดังนั้นถ้าการรับบัพติศมาเป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราจากการอยู่เพื่อตัวเองไปเป็นการมีชีวิตที่ดีเพื่อพระเจ้าเพื่อสังคมเพื่อผู้อื่นทุกคนที่รับบัพติศมาสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ทั้งสิ้น ดังนั้นจากตัวอย่างการรับบัพติศมาของพระเยซูที่ไม่ได้รับบัพติศมาเพื่อคืนดีกับพระเจ้าเพราะพระองค์ดีต่อพระบิดาอยู่แล้วแต่พระองค์รับบัพติศมาเพื่อเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากการอยู่เพื่อตัวเองไปเป็นการอยู่เพื่อผู้อื่นอยู่เพื่อพระบิดา ทำให้พระองค์ประสบความสำเร็จ พระเยซูใช้เวลาประมาณ3 ปีกว่า ในการ เดินทางประกาศเทศนาสั่งสอนและมีผู้ติดตามพระองค์มากมาย นี่คือความสำเร็จที่เห็นจากการที่พระเยซูรับบัพติศมาและอุทิศตัวเพื่อการงานของพระองค์ ดังนั้นในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเรารู้ดีว่าชีวิตของเราไม่ดีเราต้องการรับเชื่อพระเจ้าเราต้องการรับบัพติศมาเพื่อเกิดใหม่ แล้วหลังจากรับบัพติศมาเราเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราใหม่อย่างแท้จริงเหมือนพระเยซู เราก็จะมีชีวิตที่ดีได้ทั้งสิ้นแต่หลายๆครั้งเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้และเราไม่ได้ทำตามคำสอนในลักษณะนี้ การรับบัพติศมาจึงไม่มีความหมายอะไรเลยเป็นเพียงแค่พิธีเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกให้กับพวกเราในวันนี้ก็คือใครก็แล้วแต่ที่อยากเชื่อพระเจ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ต้องรับบัพติศมาแต่การรับบัพติศมานั้นประการที่หนึ่งต้องศึกษาเรื่องพระเจ้าให้เข้าใจให้กระจ่างให้เราเปลี่ยนทัศนคติความคิดความเชื่อภายในให้ได้ก่อนและประการที่สองเมื่อเรารับบัพติศมาเสร็จแล้วเราต้องเปลี่ยนทิศทางการดำเนินชีวิตของเราเราต้องรู้เป้าหมายชัดเจนแล้วว่าเราจะไปในทางไหนทำพิธีเสร็จเปลี่ยนชีวิตก็จะเปลี่ยนได้อย่างแท้จริง นะ มิฉะนั้นแล้วพิธีบัพติศมาก็จะเป็นเพียงแค่พิธีลอยๆเปล่าประโยชน์ ไม่มีผลต่อชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สำหรับคนที่รับบัพติศมาแล้ว และคนที่กำลังจะรับบัพติศมา ขอให้ทุกคนไปในทิศทางนี้ แล้วเราก็จะเกิดเป็นคนใหม่ มีผลมากมาย เพื่อพระเจ้า เพื่อมนุษยชาติในพระนามของพระองค์ และสุดท้ายเราจะได้รับการเก็บเกี่ยวไปไว้ในแผ่นดินสวรรค์ เหมือนที่คำอุปมากล่าวไว้ว่าเมล็ดที่เกิดผลจะได้รับการเก็บเกี่ยวไปไว้ในสวรรค์ หรือเหมือนที่พระเยซูตรัสไว้บอกว่าทุกคนที่บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณ จะเห็นแผ่นดินสวรรค์หรืออาณาจักรของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ถ้าท่านปรารถนาจะรับน้ำแห่งชีวิตเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้ที่รายการทานพระพร FM 96.75 MHz 02 735 0081